สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมนะครับ วันนี้มาแปลกหน่อย เพราะว่าหลายๆคนนั้น request มาว่าอยากจะให้บรรยายเป็นภาษาไทย เพื่อก็ปอเพื่อที่จะให้เข้าใจวิดีโอที่กำลังนำเสนอมากยิ่งขึ้น ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งของ Kedah นั่นก็คือน้ำตกนั่นเอง โปรดรับชมและติดตามด้วยนะครับ เจอกันครับผม
Hewa hewa.
อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเรากำลังเตรียมตัวที่จะไปกัน จะบอกว่าเราตื่นกันตี 7เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไปที่น้ำตกนั้น แต่จะบอกว่าน้ำตกตรงเนี้ยเป็นระยะทางโคตรไกลมากๆครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าผมอยู่อาร์สตาร์นะครับ จะไปยัง Baling อ่ะก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งตรงนี้ ก็โปรดมาติดตามกันว่าน้ำตกตรงนี้จะสวยมากน้อยแค่ไหนเราติดตามครับ ตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึงที่น้ำตกแล้วนะครับ จะบอกว่าบรรยากาศที่น้ำตกนั้นสวยมาก เหมาะกับฤดูนี้มากๆจริงๆ ฤดูไหนครับ ฤดูซัมเมอร์ครับ เพราะว่าจะบอกว่าที่มาเลเซีย จะบอกว่าโคตรร้อนจริงๆครับ คือร้อนมากร้อน ถ้าเทียบกับไทยนะครับ จะมีความร้อน มาเลเซียจะร้อนกว่าไทยครับ ซึ่งน้ำตกนี่แหละคือเป็นสิ่งที่ทำให้เราก็คือเป็นนักเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะผ่อนคลายในช่วงของวันหยุดที่เราไม่มีเรียนครับ เราก็จะมาเล่นน้ำตกตรงนี้กันครับ ถึงแม้ว่าระยะทางของน้ำตกเนี่ยจะมีความไกลประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าพอเรามาถึงปั๊บเรารู้สึกดีใจ เพราะว่ามันสามารถ healing ได้ตรงนี้ด้วยนะครับ
Alamak dia.
จะบอกว่าน้ำตกที่นี่นะครับ ก็คือว่าน้ำอ่ะคือยังคงมีแบบนี้ตลอดนะครับ จะไม่แห้งเลยนะครับ เพราะว่ามันมีเคสหนึ่งครับที่ผมได้ไปเที่ยวน้ำตกแถวๆที่ผมอยู่นะครับ จะบอกว่าพอช่วงฤดูร้อนครับ น้ำเขาจะแห้งมากครับ แต่ว่าที่ตรงนี้ไม่เลยนะครับ จะยังคงรักษาน้ำแบบนี้เลยนะครับ นี่คือจะเป็นกิจกรรมที่ผมกับเพื่อนได้มีการทำ challenge กันว่า ลองดูครับว่าตรงเนี้ยเป็น background ที่สวยแล้วก็เย็นมาก แล้วก็ดูนะครับน้ำอ่ะน้ำสะอาดมากนะครับ จบไปแล้วนะครับกับเที่ยวน้ำตกที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนมานะครับ ก็ดีใจมากๆที่ได้นำเสนอวิดีโอดีๆ เกี่ยวกับการได้น้ำตกในประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งรัฐที่ผมอยู่คือรัฐ Kedah นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ